ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ แม่ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อว่าผมเจอมาแล้ว อัพมาก่อน คราวนี้เดี๋ยวมันซ้ำ เปิดแฟ้มศูนย์ ตาชะตาเนี่ยเนี่ยผมจ้องตาแล้วชะตาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ขายหุ้นได้ไล่ๆไปนี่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 กดสวิตช์นี่ เอาไปไหนแล้ววะเนี่ย นี่นี่นี่เอ๊ะไปไหนวะเนี่ยอ๋อไอ้ตัวนี้มันนี่นี่นี่ มันมีทางบอก มันมีทางบอกตั้งแต่เมื่อคืนก่อนวันที่ สามสิบ วันที่สามสิบเนี่ยผมเข้าไปห้องสวดมนต์ห้องพระนี่สวดมนต์กับลูกชาย เข้าไปเปิดตู้ ตู้กระจกธรรมดาเนี่ยที่ไว้ไว้ของพวกเหรียญ ที่พระอาจารย์ทั้งหลายให้มาหรือว่าของอาจารย์ดวงทั้งหลายที่ผมเคยนั่นมานะไปกดปุ๊บเนี่ยมันมีรูปของหลวงปู่โสดะอยู่บนนั้นนะอยู่ๆหล่นลงมา ไม่โดนตัวผมเฉียดไปหน่อยเดียวแล้วหล่นไปปุ๊บนี่แต่มันเป็นรูปแบบวิทยาศาสตร์อะที่เคลือบฟิล์มอะ มุมมันเลยตกกระทบไปใช่ไหมมุมเลยบิด ไม่ถูกนะปกติมันไม่เคยตกตกมาต้องมีเหตุ ไม่สบายใจอะไรทุกอย่างผมก็ไม่รู้ คุยกับลูกชายอยู่อ่าไม่เป็นไรแล้วก็สวดมนต์ไปก็แบ่งบุญก็คือจะทานก็ทำไปเวรไปทั้งหมดนะพอมาวันนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาทุ่มกว่าๆเนี่ยโอ้โหคุณเอ๋ย มันปวดหัวแทบจะระเบิด นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวดูดีๆนะ มันเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอเราเปลี่ยนไปอีกชั่วโมงก่อนนะก่อนหน้าชั่วโมง เห็นไหม เดี๋ยวเราใช้โปรแกรมมันดูอีกทีโปรแกรมนี้มันมันอาจจะล้าสมัยไปแล้ว ตัวนี้แหละตัวนี้แหละมันก็จะยิ่งเห็นเองเพราะว่ามันชุมนุมอยู่ตรงนี้เลย ผมเห็นแล้วโอ้โหอะไรนักหนา ศูนย์ ไม่น่าเชื่อเลยนี่ ไปไหนแล้วเนี่ย อันไหนวะเมื่อกี้เปิดอยู่เนี่ย
กรอบรูปเนี่ยขึ้นไปสามอัน
ไหน
แต่อันอีกอันนึงครับ
อีกอันนึงเหรอ
อ่ามีรางร้ายบอกเหตุอ่า
มาผมยังมองเออเนี่ยรางร้ายบอกเห็นเนี่ย ลงมานี่นะ ดูนะดูนะนี่สิบเก้าจุดสามแปดเนี่ยตอนนี้ปวดหัวแล้วนะโอ้โหนี่มันไม่เคยขึ้นนะ ไมเกรนสมัยก่อนนี่ผมเป็นนี่นะมันก็เป็นจี๊ดหนึ่งขึ้นมานี่นะโอเคแล้วเราก็รู้แล้วเดี๋ยวเราไปนอนเดินอะไรได้แต่ที่นี้ไม่ใช่มันเป็นแต่เนี่ยสิบเก้าจุดสามแปดนอนเฮ้ยเป็นเพราะผมดูเอ๊ะเป็นอะไรขึ้นมาดูในกลางเลยจดไว้ก่อน
แล้วลางร้ายเกิดขึ้นนาน
เกิดขึ้นมาวันก่อนแล้วก่อนวันหนึ่งคืนนั้นน่ะคืน
วันหนึ่ง ถึงวันหนึ่งแหละ
คืนก่อนวันเนี้ยวันหนึ่งอ่ะไปสวดมนต์เนี่ยขึ้นมาเลยอยู่ๆรูปหลวงปู่ตกลงมาหลวงปู่สดวัดปากน้ำอ่ะ นะบุกไปเลยอ่ะบุกมุมนั้นด้วย
อืมผมเดือดเลย
มุมที่หัวผมจะระเบิด
อ่า
ไม่น่าเชื่อเลยบอกโอ้โหหลังมาคุยกับลูก อะไรวะจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนะอะไรแล้วก็สวดมนต์ไปนั่นแหละพอมาถึงตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาเลยนะอยู่ๆเป็นขึ้นมาเลยเนี่ยพอเราเปลี่ยนเปลี่ยนนี่นะพอเปลี่ยนนี่นี่เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่พวกนี้นะดูนะอันนี้คือตัวเรานี่สามหนึ่งนี่นะเห็นไม่คาดหมายนะแต่มันไม่น่าจะเสียหายนะแต่ที่มันปวดคือพยายะมันชี้ไงที่มันเราพูดถึงพยายะก่อน เนี่ย ปวดขึ้นหัวเลย เนี่ยพยายะทำงานเลยเจ็ดเนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะก่อนหน้านะก่อนหน้านะหนึ่งชั่วโมงเอาแค่หนึ่งชั่วโมง เนี่ยเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้ มันก็ happy ทั้งวันน่ะ ไม่อะไรเลย happy ทั้งวันทำนู่นทำนี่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 สี่สองสองสี่นี่ happy ทั้งวันเบียดเรา happy ทั้งวัน ห้าเจ็ดนี่แต่มันรออยู่แล้วรอจากอะไรนี่ไง มหากบฏกำเนิดมันก็รอมาแล้ว นี่มันรออยู่แล้ว แต่เนี่ยเงี้ยเห็นไหม happy สี่หก นี่ คนนี้ก็ happy ทั้งวันเลยไม่คิดไม่ฝันเลยพอมันเข้ามาชั่วโมง ไม่อะไรจะบอกคุณเอ๋ยป๊าบเข้ามาตรงนี้เนี่ย เนี่ยขึ้นเลย ไล่ขึ้นมาเลย เหตุผลอะไร จ่อพัดลม แทนที่จะให้มันส่าย จ่อตรงๆเลย ระเหยน้ำสงสัยมันจะออกมากไป อากาศร้อน นั่งทำงานอยู่รอจ่อจ่อเข้าไป เพราะว่าวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะมาหลบนอนห้องแอร์นี่มันต้องเป็นกลางวันแต่ถ้าไม่ใช่ใช่ไหมบิ๊กบอสเขาก็ต้องยึดเขาจะดูทีวีเขา ผมก็ต้องนั่งข้างนอกไม่ควรกันผมก็นั่งทำงานผมไปนี่ไงทีนี้วันนั้นมันร้อนก็เปิดพัดลมช่วยแต่ว่าไม่ส่ายจ่อเลยจ่อปุ๊บมันอาจจะเสียเหงื่อเยอะ น้ำเรา ก็ได้ พอมันเป็นตอนนี้มันเอาเลยโอ้โหอยู่ตรงนี้ก็ดี โอ้โหอะไรวะไม่เคยเป็นขนาดนี้เลยมันเป็นหนักจริงๆหนักชนิดที่ว่า บีบคั้นเราชนิดที่ว่านี่เลยเนี่ยฮะแล้วผมก็รู้เอ้าโอ้โหมันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เนี่ยชั่วโมงเดียวเนี่ยเนี่ยพอเริ่มมาปุ๊บเนี่ย อะไรจะขนาดนี้อยู่มากัน happy ตลอดเอ๊ะแต่วันนี้ เมื่อเช้าดูแล้วก็บอกว่า happy นะไม่เท่าไหร่อะไรนี่นะแต่ทำไมมาตอนนี้ขึ้นไม่เห็นเลยคลิกดูอีกทีนึงมาเลยโอ้โหดู ดูคนเจ็บเป็นเรื้อรังอ่านี่ เนี่ยเรื้อรังตลอดทั้งคืนเช้ามาต้องไปหาเภสัช ซื้อยาไมเกรนไปส่งอีกไหมเขานี่จ่ายมาให้ นะบอกไม่เคยเป็นหนักขนาดนี้เลย ยาแก้ปวดธรรมดาไม่อยู่นะ จริงแล้วมันทำท่าจะไม่อยู่ครับไม่อยู่ให้ไหนก็ไม่อยู่เสร็จมันนะนะนี่คือเหตุผลนะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นโปรแกรมอันใหม่นี่ถึงว่าเจ๋งมากนะบอกให้ อ่ะทีนี้เรามาย้อนดูประวัติอะไรทั้งหลายเกี่ยวกับที่อาจารย์สอนไว้เกี่ยวกับพยายะให้เห็นในอ่านกันก่อนเปิดอันใหม่ดีกว่าไม่พักเลย นะเลย พยายะชี้ ที่อาจารย์สอนไว้นะ หกเนี่ย ดาวพยายะทำลายอะไร ชีวิตเขาล้มเหลวเพราะอะไร ไล่มา อ่านี่นี่ เริ่มจากนี้ สี่พยายะ อ่าในผังนี่บอกว่าโอ้นี่ผังนี่ก็แย่แล้วเนี่ยดูดิอลิ หินะ เนี่ยทำลายละมหาอุปถัมภ์ลาพังโดนทำลาย ธงชัย โดนทำลายทำลายอะไรพอเปิดมาพวกอาจารย์สอนมาบอก โอ้ยเนี่ยแล้วโรคจิตประสาท พลังจิตพอดีอาจารย์สอน เนี่ย หกเจอสี่ เนี่ย หกเจอไปสี่ยายะลองมันหนัก จิต ประสาทขึ้นมา หก ดีไหมหกก็ไม่เสียดู หกไม่เสียเนี่ย แต่มันมาเสียตรงหก เป็นมหาบาทเคหะแล้วงูกีอะไรขึ้นมา และเป็นสีสิริมงคลด้วยแต่พอมันไปเจอสี่ สี่มาเจอสอง นี่ไงมันมาทำลาย เงินทองของเหลืองขาว ทำลายเกี่ยวกับอาชีพการงานของเขาหมด อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นบอกทำไม่ขึ้นเราบอกทำอะไรเลยบอกไอ้คนที่เอามาดู เนี่ยไปทำอะไรนะ จิตประสาท ไม่สร้างปัญหาให้ นี่ญาติก็ดีแล้ว พอเราทำเป็นโปรแกรมขึ้นมาอาจารย์ต้องนี่อาจารย์อันนี้นี่อยู่นี่นี่อยู่ต้องดูตรงนี้ด้วย อาจารย์ทำเป็นทักษะให้ดูก่อน วันนั้นผมคลิกตรงไหนวะนี่ลืมอ๋ออยู่นี่ พลังจิต เห็นไหมปีทำงานนี่นี่นี่ ห้าสิบเจ็ด ก็เจอดาวพุธ เพราะนั้นปีนี้อาจารย์บอกเนี่ยปีนี้แหละ ประสาทหนักอยากจะไปลงทุนทำนู่นทำนี่อีก อยู่ตรงนี้ดูดี ตัวเขา ฟ้าลิขิต ฟ้ากำหนดมาโอ้เขาก็คิดเขาอยากอะอยากความอยากกิเลสตัณหาอยาก อ้าวถ้าบวกหนึ่งเข้าไปเนี่ยมันก็เจอหกเจอเจ็ด ต่อคำลงใจนะห้าก็ต้องไปชนหกผู้โชคผู้ทรัพย์นี่อยากจะทำหาเงินหาทองนี่เจอเข้าไป เนี่ย แล้วเป็นยังไงมันก็เสียหายหมดอาจารย์บอกทำไม่ได้ แล้วมาดูตรงนี้ ทำไม่ได้อาจารย์บอกอย่างนี้อย่าไปทำ เนี่ย ผู้สหายดูนี่ จิตประสาทมันเสียไปแล้วอ่ะ นะนี่คือเหตุการณ์นะที่ว่าแล้วทีนี้มันเยอะมากสมัยก่อนนี่ทำไม่ได้ตอนนี้เราสามารถแบ่งสัดส่วนได้มาเจอเวอร์ชันนี้แล้วมันดีไง เวอร์ชันนั้นต้องไป double click บางครั้งก็ลืมแต่ตัวนี้จะมีอยู่ตรงนี้นะให้เห็นนะถ้าจะดูรายละเอียดแต่รายละเอียดยังไงก็ตามนี่เราไม่ค่อยได้เหลือบดูดอก ได้ทำไงผมก็เลยเอามาใส่ในนี้ไว้ นี่ไง ยิ่งชัดใหญ่เลย เนี่ยชวนพี่น้องเนี่ยชวนญาติพี่น้องเขาไง นี่ไปลงทุนทำดีไหมญาติพี่น้องถึงได้มาถามอาจารย์ เพราะนั้นอยู่ในนี่เลยนะดูแจ๋วเลยนะทีนี้เราวัยมันอยู่นี่วัยมันเป็นราหูอีกเข้าไป ซ้ำเติมอีกเข้าไปอีกต่างหาก ผมบอกว่าวิชาไหนที่อาจารย์จับขึ้นมาสอนนะบอกใช้ได้หมด เราจะเลือกใช้อะไรมันอยู่ที่เราแหละแต่เรียนรู้ไปก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ วิชาเยอะมากดีกว่ามันมีวิชาหน่อยเดียวแล้วคุณก็ไปงมของเอา และถ้าเราใช้โปรแกรมเราดูพวกดูดิดูออกมาสิเห็นหมดเลยนี่นี่ก็อีกแหละ สี่อีกแล้วนี่ก็สี่อีกนี่นี่สองตัวเนี้ย เนี่ย ทั้งฤกษ์สุริยะทั้งฤกษ์จันทร์อีก นะ ฤกษ์สุริยะกับฤกษ์จันทร์นี่มันสามารถดูได้ทันทีนะเพราะเราคำนวณจากองศาที่เขาเกิด หรือฤกษ์ที่เขาเกิดเนี่ยถึงแม้จะใช้ หกจุดศูนย์หนึ่ง นะ นี่ตัวนี้นะที่ยิงเข้ามาตัวนี้นะแต่ถ้าตรงนี้ไม่ได้ที่เป็นมหาบทเนี่ย ถ้าไม่มีเวลาตกฟากที่แน่นอนตรงนี้มันเสี่ยงมากบางคนมันไม่ได้เกิดยามเช้าเนี่ย นะตรงนี้เราก็ไม่แตะมันที่ที่เป็นจุดเหลืองๆแดงๆข้างบนเราก็ไม่แตะมันถ้าไม่มีเวลาเกิดเราก็ไม่ต้องไปแตะมันแตะเฉพาะวงใหญ่ วงมหาบทใหญ่นะแต่ตรงนี้แตะได้เลย ขันธ์ธาตุตรงนี้แตะได้เลยเพราะมันเป็นเรื่องของวันหนึ่ง หรือดิถีหนึ่งดิถีหนึ่งก็กว่าจะก็เกือบวันหนึ่งแล้วล่ะมันก็โอเคแล้วล่ะมันก็มาเจอนะตอนนี้ขอให้เข้าใจตรงนี้ที่ นะแล้วที่ถ้ามันมาถึงตรงนี้เราก็เห็นหมดว่าสี่มันทำงานทั้งนั้นเลย วันที่เขามาหาอาจารย์ให้อาจารย์ดูดูดิ ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดสามเจ็ดเนี่ย อาจารย์ก็ชี้ให้ฟังนี่เดี๋ยวมันออกหมดเลยนี่สีหมดเลยโอ้โหอย่างนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นนี่นี่คือส่วนที่หนึ่งเลยนะคุณสุรีนะ อ่าทีนี้ดูของคนอื่นอีก นะจากนั้นมาใคร คุณสุรี พยายะชี้ใครอีกวะเนี่ย ไหนแล้วนี่อ่าอยู่นี่เลย พวกนี้ทั้งหลายนี่ไงดาวพยายะ คุณสุพันธ์ ชื่อสมมุตินะอาจารย์บอกชื่อสมมุติ หรือชื่อจริงไม่รู้เราก็ไม่รู้แน่ใจ ดูพยายามทำลาย ทำลายอะไร ถ้าเป็นผู้หญิงเจอสามภพเนี่ยบอกเสาเนี่ยชีวิตคู่ครองภพเขาจะมีปัญหา เจ็ดภาระหน้าที่ต้องได้รับ เจ็ดทำลายอะไรดูดิ เจ็ดมาเจอห้า ทำลายตัวเอง วาสนาตัวเอง นะอ่านจากของเดิมอีกนี่เหมือนผมเลยพยายามอันเดียวกันเลยมันดู เอาดูอย่างเดิมเจ็ดมาเจอสาม ทำลายตัวเอง คุณสุพันธ์เนี่ย อาจารย์เล่าให้ฟังประวัติเอง หนีเป็นบวชชีนะตอนนั้น ข้าราชการสูงวัย ไปตาม ให้ศึกมา เขาไม่ยอมศึก เขาไม่ยอมศึกพวกเขาก็รู้ว่าคุณสุพันธ์เนี่ย เขาลบเชื่อฟังอาจารย์ดวง นะเขาก็เลยไปอ้างว่าอาจารย์ดวง ไปหาอาจารย์ดวงดูแล้วอาจารย์ดวงว่าได้ได้ไปไงอาจารย์ก็บอกว่านี่แหละมันก็เป็นบาปกรรมของอาจารย์เหมือนกัน ที่ไปแนะนำเขา แล้วแต่งไปพบไม่ได้อย่างนั้น เขาช้ำชอบใจเรื่องอะไร พอเขาเกษียณอายุตอนแรกว่าเลี้ยงดูให้ดีอ่าโอเคอยู่ไปอยู่มาพอเริ่มเกษียณอายุเขาจะได้เงินมาก้อนหนึ่ง เนี่ยได้เยอะ ความหวังก็คือว่าน่าจะแบ่งให้ตัวเองบ้างผู้หญิงนะจะได้มาดูแลครอบครัวดูแลไม่ให้เลยสักแอะหนึ่ง จะมาเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์เอามาสอน และนี่ครับเป็นบาปกรรมของอาจารย์บอกว่ามันบางครั้งเขาอยากแต่งงานกันนะ ทำไงไปแนะนำเขาบอกว่ามันก็ไม่ดีบอกว่าเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่า นะ นี่คือเจ็ดชี้มาทำลายอะไร ที่ว่าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอ้าวต่ออีกนี่อย่าลืมนะนี่นะเจ็ดอ่านมาอ่านข้างนอกมันก็เจ็ดเจอสองนะนี่ไงทำลายชีวิตคู่ครอง เจ็ดเจอสอง ทำลายตัวเองอาตมานะนี่ทำลายชีวิตคู่ครอง เจ็ดเจอสี่ทำลายเงินทองนี่ ดูแลลูกเต้าเงินทองตัวเองก็ขัดสน หวังว่าจะได้เงินก้อนเข้ามาเขาก็ไม่ให้ เขาได้เงินก้อนมาเบลอเยอะนะแต่ว่าไม่ให้เลย ก็ชอกช้ำและกำใจขึ้นมาเลยลูกมันเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เลยเอามาขึ้นกระดานให้ดูไม่ได้ขึ้นกระดานถูกให้ นั่นมา วิชาสอนมานี่นี่ดูนี่ คุณ น้ำทิพย์ เจ็ดทำลายปุตตะ ตอนนี้เจ็ดทำลายปุตตะในนี้เลยมหาอุบาท ไม่มีลูกต้องไปเอาหลานมาเลี้ยงเป็นลูก มีบุตรยากเอาหลานมาเลี้ยงเป็นลูก ทำลายคู่กรรม ดาวเจ็ดเป็นคู่กรรม นี่ทำลายคู่กรรมนี่ตอกย้ำมาทำใจอะไรสารพัดขนาดนี้เนี่ยเนี่ยนี่เจ็ด
ที่ทำลายผลต่างเข้าไปครองควบคุมผลต่างใช่ไหม
เออมันอยู่ปุตตะพอดี ทำลายปุตตะอาจารย์ว่ามันทำลายปุตตะแล้วมันมาเป็นนี่ไงมหาอุบาท ถ้าเจ็ดพยายะเนี่ยมันอาจจะยังไม่จะบอกว่าทำลายหมดนะอาจจะได้ปุตตะลูกที่มันเลี้ยงยากหน่อยก็ได้ ใช่ไหมแต่มันตรงนี้ด้วยไง มหาบทนี้ด้วยสำคัญนะมหาบทนี้มันบังคับอยู่นี่ว่านี่และสามเจ็ดเนี่ยผู้วิบากกรรมเก่าคุณไม่มีลูกต้องไปขอลูกเอาหลานมาเลี้ยงนะ อาจารย์สอนอะไรมาดูนะนี่เอง นี่ ทำพยายะทำลายดาวสามความรัก เนี่ยถูกหลอกให้ไปเซ้งร้านด้วย ดาวหนึ่งอันนี้ดาวหนึ่งพยายะ นี่นะนี่ ผิวขาวสวยสิบหกแต่งงานผัวปล่อยให้เลี้ยงลูกนานนานถึงส่งเงินมาให้ทีที่ผมสรุปคำพูดอาจารย์มานะลงมาเห็นไหม อาจารย์จะเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่อันนี้สรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็ตามหาว่าคนทำไมผิวขาวสวยพอเราเอานี่เป็นราหูปุ๊บนะปุ๊บเป็นราหูปุ๊บนะ เฮ้ยหลายคนนะ สวย เออแปลกมากเนี่ยนี่พอเปลี่ยนเปลี่ยนสีเป็นพุทธราหูปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันชักจะตรงจากอาจารย์ว่าเนี่ยคนนี้สวยคนนั้นอะไรหลายอย่างนะนี่นี่นี่เพิ่งตามดูนะว่ามันจะดูตรงไหนที่ว่าสวยเลยเนี่ย ดาวหนึ่งทำลายนี่ความรัก นี่ ดูดิแล้ววันที่มาดูอาจารย์ดูให้ดู หนึ่งทำลายแล้วหนึ่งจากข้างในยิ่งไม่นี่ทุกขังตัวเองเห็นไหม ทำลายเงินทองด้วย นี่สาม ชีวิตนี้โดนต้มตุ๋นตุนแต่คนมาหลอกเซ็งล้านอะไรอย่างเงี้ยเสียไปเป็นแสนบอกอะไรนักหนาเนี่ยว่าโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งหกอีกนี่หนึ่งทำลายยิงออกมา นี่เป็นวิบากกรรมเก่าได้ด้วยนี่หนึ่งเป็นพยายะด้วยเพราะนั้นเสียหายหนักเลย นี่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูสอนเป็นยังไงดาวพยายะนี่ใหญ่มากอาจารย์สอนนานมาก สอนเรื่องนี้ ตามเรื่องนี้บอกโอ้โหมันเยอะมากรูปแบบชีวิตคนเราอ่ะเอาเด่นๆมาสอน ที่มันอ่านแล้วมันง่ายชัดเจน นะนี่ ตอนนี้เขาประเภท ชีวิตรักวนเวียนผลัดเปลี่ยนอยู่กับชายมีอายุภูมิฐานมีเงินให้อาจารย์ดูว่าทายว่าแม้จะแต่งงานแต่ดูชีวิตคู่แล้วต้องหย่าร้างกันไป อาจารย์ว่างั้น เอาเจอ นะ สามเจออะไรสามก็ความรักของหญิงมันเป็นพยายะแล้วอ่ะ สามมาเจอหนึ่งเสียนี่นี่นี่อาภัพรักอีกแล้ว สามเดือน คุกขังด้วยอาภัพรักด้วยคุกขังด้วย นี่ สามเจอ อาจารย์ก็บอกว่าแต่งไปเถอะเดี๋ยวมันก็หย่า แต่ว่าไว้ ดูดูพยายามทำลายอะไร ทำลายตัวเอง ทำลายมหาโภคะนาวังของตัวเอง เนี่ยดูนะเนี่ยการทำลายของเขา ดาวสามพยายะผู้หญิงเกิดมันสุขสามพยายะแต่มันเป็นสีนะเป็นสีภายนอกดูไม่ออก
ข้างนอกดูดี
เออ ภายนอกดูดีแต่ข้างในไม่มีความสุขนะ นี่ไง นี่นี่มันชัดเลยนะ แล้วไหนอีก นี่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  ชอบไปมีกิ๊ก
ขออนุญาตครับ
ครับผม นะดูเนี่ยดูดิดูทำไมชอบมีกิ๊กดูสี่สี่เขาสิหินะนี่ พยายามเนี่ยหินะนี่ ชอบไปมีกิ๊ก พยายะทำลาย เนี่ยชอบไปมีกิ๊กมีพฤติกรรมแบบนั้นนี่นี่ ดูดีๆนี่อาจารย์ยกตัวอย่างมานี่ผมก็มาสรุปให้ฟังว่ามันจะเป็นอย่างนี้ นะ อะไรอีก ไล่ไปหมดยังเรื่องอาจารย์ดวง อ่าโอเคหมดเรื่องที่อาจารย์ว่าไว้เรื่องเกี่ยวกับนี่นะ
จริงๆแล้วโดยหลักการเราจะเอาเอาเรือนไหนมาดูตามนี้ก็ได้
ต้องทวียะนะ
ไม่ใช่สมมติถ้าเราไม่หยิบเรือนพยายะสมมติเราเราอยากรู้เรื่องสิทธิโชคเขา
อ๋อถ้าจะรู้สิทธิโชคอย่างนี้อาจารย์ว่าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมีสรุปให้ฟังเลยถ้าคุณจะดูเรื่องพวกนั้นทุกอย่างนี่นะคุณไล่จากตรงนี้หมดได้หมดแบบแบบจากราศีนะนี่อ่านมาหมดนี่นะ
เราก็เราก็ยก
เข้าได้สองอย่างอาจารย์สอนให้ดูสองอย่างอย่างแรกเข้าเข้าอาตมาเลยสมัยแรกไม่มีเสาพลังจิตคุณจะดูเรื่องไหนเข้านี้หมดเลยถูกไหมแต่ถ้าพอคุณจะดูอาตมาพวกนี้ทั้งหลายนี่หมาสิโชคอะไรทั้งหลายนี่ปุ๊บนะ เนี่ยคุณก็เข้าต้องเข้าสองอย่างเหมือนกันอย่างแรก คือดูกรรมเก่าพลังจิต ดูทั้งต้นทุนจากกรรมเก่า สิ่งที่จะมากระทบกรรมเก่า นะอันที่หนึ่งจบไปแล้วอันที่สอง เสาอาตมาวาสนาปัจจุบันละ สิ่งที่มากระทบ ที่เราจะได้รับมาสิ่งที่เรามีต้นทุนเท่าไหร่ที่จะรับอยู่
ก็คือ
สรุปได้ผลอย่างนี้เลย
ดึงตัวไหนมาดูก็ได้หมด
ถูกต้องเลยแล้วถ้าไม่เข้าใจตรงไหนผ่าดาวดู ที่ผมทำไว้ให้แล้วหมดนี่ผ่าดาวคุณก็เลือกไปดิคลิกไว้นี่นี่ผ่าดาวละ เนี่ยตัวเองเป็นยังไงสมองตัวเองเป็นยังไง เนี่ยคิดไปเนี่ยอย่างเงี้ยทีนะแก้ปัญหายังไง
ครับ
ไล่ไปอย่างเงี้ย
ก็ไล่ไป
ตัวไหนมาตรง เอาดาวตัวนั้นเพราะมันจะมีเกณฑ์ดาวที่เรียงอยู่คุณก็อ่านไปจากนั้นขึ้นไปแทน นี่คือหลักการที่อาจารย์สอนไว้ทั้งหมด ถ้าไม่มีโปรแกรมช่วยคุณก็ต้องเขียนนั่งเขียนนั่งเขียน
เขียนใหม่หมดอ่ะ
ก็โอ้โห
เยอะไปหมด
ตาย เออเยอะไปหมดก็งงไปหมดไอ้นี่มันคลิกปุ๊บก็อ่านคลิกปุ๊บก็อ่านได้เลย
แต่คนนี้มีงานมา
โอเคครับผม
ครับ
ดี
มาวันนี้มีงาน
ครับผม
ตรงหน้าเจอกันนะ
นะ
ยังครับผมลืมไปว่าไพ่
ศุกร์หน้าเจอนะฮะ
ครับตรงนั้นเจอกันไพ่ในเวลาก่อนดูความหมายตรงนี้
อ่าดูนี่ความหมายไพ่ไหน
นะอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยความหมายไพ่ก็ต้องไปอาจารย์ถั่วงอกไงอ่ะดูนะกดไพ่นะ
เห็นเหมือนอาจารย์มีความหมาย สั้นๆเนี่ย
เฮ้ยไม่มี
ไม่มี
ขออาจารย์อาจารย์ถั่วงอกเนี่ยสมมติกดไพ่นะ
ครับ
ปั๊บขึ้นมานี่นะอ่ะ
อ๋อก็นี่เลยอ๋อ
นี่ไง
ไม่ได้มีว่าชี้แล้วขึ้นมาว่าแปลว่าอะไรไม่มีใช่ไหม
เพราะไอ้นี่ เออเราไม่เก่งขนาดนั้นดีกว่าเรื่องไพ่
มันมีมันมีคนสรุปให้เดี๋ยวว่าผมส่งให้ครับ
เออเอาดิ
สรุปสรุปแบบสองประโยคเข้าใจเลยว่ามาจากไกล
เอามาดิเพราะผมไม่ได้เรียนแต่ว่าผมเห็นว่ามันเป็นวิชาที่มันตรงกันนึกออกไหม
ครับครับ เข้าใจ
เห็นไหมเนี่ยต้นเหตุแห่งปัญหาคือนี่นี่เราอยากจะเก่งเรื่องนี้ด้วย หนึ่งใช่ไหม สถานการณ์คือยังไม่รู้ judgment มันจะตัดสินใจอะไรยังไงเอาแนวโน้มมันเป็นอะไรสิบแปดโอ้ยดีนี่ฮะมันคิดฝันอยู่ สรุป เอ้ยไม่เร็วเอาส่งมา ผมจะเขียนให้เพื่ออาจารย์ถุงงอกบรรยายไว้ผมอ่านแล้วมันเจ๋ง และผมก็เลยทำขึ้นมาได้ทำเสร็จปุ๊บก็เราโอ้โหมันเจ๋งไว้มันออกมันอ่านแบบ อังคะหมดเลยผมดูแล้วมันอังคะหมดเลยแต่เขาสรุปมาเป็นแล้วเขามีรูปภาพ มันดี ผมว่ามันดีมากๆเลยมันดีมากแล้วมันจิตเนี่ย อาจารย์วิเชียรบอกว่าการจับยาม ทำไมยามคุณใช้พร่ำเพรื่อไม่ได้ จิตคนไม่ ไอ้นั่นไง นึกออกไหมจิตคนมันมีพลังไงใช้พร่ำเพรื่อมันไม่มีพลังเหมือนไพ่เหมือนกัน ลองจำไปบ่อยดิไม่ศักดิ์สิทธิ์ คุณจะถามอะไรตอนนั้นเอาตอนนั้นเลยอย่างนี้เทะเลยเหมือนกันเลยเพราะนั้นผมกล้าสรุปได้ว่าเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นส่งมาส่งมาก่อนที่ผมจะ เขียนจบ นะโอเคนะ
ถามว่าแบบชี้แล้วขึ้นมาประโยค